สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนายป๊อปจากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ ยำโคเชียงและสหายนะครับ ก็คือไม่ได้มีโคเชียงอย่างเดียวนะ โคเชียงก็คือกุนเชียงที่ทำจากเนื้อวัวนั่นเองนะครับ สหายเขาวันนี้ก็จะมาด้วยเอ็นแก้ววัวตุ๋นนะครับ แล้วก็จะมีไข่เยี่ยวม้าเข้ามาเพิ่มความมันเข้าไปอีกนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับทำสบายๆไม่ยาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมวัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของเมนู ยำโคเชียงและสหายกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือ โคเชียงฮะผมทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่เยี่ยวม้านี่ผมใช้สองฟองนะครับ เพิ่มความมันเข้าไป เอ็นแก้ววัวนะครับนี่ก็ตุ๋นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมะนาว ขึ้นช่าย มะเขือเชอรี่นะครับ แล้วก็ หอมหัวใหญ่ซอยนะครับ ในอ่างผสมผมใส่แล้วก็จะมี เป็นพริกแดงจินดาตำนะฮะ แล้วก็จะมีพริกเผาแล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บอีกนิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ก็น้ำปลานะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามา ติดตามชมวิธีการทำ ยำโคเชียงและสหายกันได้เลยนะครับ ครับเราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็จะ ส่วนผสมของน้ำยำมาก่อนนะครับ ก็น้ำ เป็นน้ำมะนาวนี่ผมตวงนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ก็ น้ำปลานะครับ น้ำปลาก็เท่ากันกับ น้ำมะนาวนะครับสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยนะครับ รสชาตินี้ไม่ต้องชิมเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรที่ ลงตัวมาตรฐานสุดคือ น้ำปลากับน้ำมะนาวเท่ากันนะครับ ส่วนพริกนี่ก็แล้วแต่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ แค่คนดีแล้วก็จะตามด้วย โคเชียงครับ เอ็นวัวนะครับ เอ็นแก้ว มะเขือเทศสีดานะครับ ขอโทษครับมะเขือเทศเชอรี่ <laughs> ติดปากนะแล้วก็ หอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็เริ่มคลุก เลยนะครับ
เพิ่มเติมเมื่อเดือนก่อนนั้นมีการปฏิเสธข่าวนี้ว่าไม่เป็นความจริงนะครับมีการบอกว่าเป็นแค่ข่าวลือแต่ว่าวันนี้นั้นบอกว่า confirm อีกครั้งว่า เป็นความจริงครับโดยมีการออกมาพูดโดยจูเซเป้ มารอตต้า ซี อี โอ ของเดอะแจ็คบอกว่าเจ้าของสโมสรก็คือสตีเฟนคาร์นั้นกำลังพิจารณาโอกาสในการขายหุ้น
แล้วก็ตามด้วย
ครับให้กับ partner
ขึ้นช่ายนะครับ
ในการลงทุนเข้ามาเสริมทัพและเสริมสภาพคล่องของสโมสรในช่วงที่กำลังอยู่ของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ
สีสันหน้าตาก็น้ำลายไหลเลยครับ น่ากินทีเดียว
ระลอกใหม่ครับที่ประเทศไทยนั้นต้องกระทบกับการฟุตบอลไทยลีกเกมและเรื่องการแข่งขันตลอดเดือนมกราคมที่ต่อไปครับมีการเสนอออกว่าอาจจะมีการ
แล้วก็สุดท้ายเป็น
แต่ว่ามีการเตะเวียดนามอาจ
ไข่เยี่ยวม้านะครับ
เกี่ยวกับ
เราต้องใส่ทีหลังเพราะว่าผมกลัวว่าจะเละนิดนึงนะครับ เนี่ยเริ่มเละละต้องระวังนิดนะครับ ก็คลุกเบาๆนะครับ ให้เขาโดนน้ำยำเป็นใช้ได้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป จัดจานแล้วก็ชิมรสชาติกันนะครับ
ไปท้ายกันที่ข่าวใหญ่ของ เอ็น บี เอ วันนี้กับบิ๊กดีลของเน็ตนะครับในการคว้าเจมส์ฮาร์เดนเข้าร่วมทัพก็เป็นการผนึกกำลังคลิกลีในการล่าแชมป์ เอ็น บี เอ สมัยแรกของสโมสรครับ
ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ ยำโคเชียงและสหายนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะฮะ
คุกเข่าขอแต่งงาน
เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่านะครับ
รอยัง
หน้าตาก็ออกมาดูดีครับสีสันครับมีทั้งแดงทั้งเขียวนะครับ
ครับที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในบรรยากาศนั้นโรแมนติก
แต่ว่า ขอโคเชียงแล้วก็
ในช่วงท้ายของเข้มขอบสนามวันนี้นะครับ
หัวหอมนะครับ ขึ้นช่าย
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เข้มขอบสนามเวลาเดิมครับวันนี้ลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ
อืม good ก็ถือว่าเป็นรสชาติที่ลงตัวนะครับ เพราะว่าตัวน้ำยำเนี่ย เผ็ดเปรี้ยวแล้วนะครับ ตามสไตล์ของยำนะครับ แล้วก็ ไปได้ความหวานกลมกล่อมของ เอ่อตัวโคเชียงเข้าไปตัดเนี่ย ก็อร่อยเลย แล้วก็มีผักกรอบๆนะให้เคี้ยวอย่างหอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็ มะเขือเทศเปรี้ยวๆหวานๆก็ อร่อยเลยครับ จานนี้ถือว่าเป็นยำที่ลงตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ต้องจัดการต่อเถื่อทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจบคลิป ยำโคเชียงและสหายไว้เท่านี้ก่อนนะ เพราะว่ามีเครื่องดื่มเย็นๆรออยู่ในตู้เย็นนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ